พี่น้องมื้อนี้เฮามาสวน จะมาเก็บมะม่วงเบา พี่น้องเบิ่งมาเก็บมะม่วงเบาหักเลยบ่
หักโลด
อ้าวบ่มีนอน
โอ้โห
เฮ้ ยพวงละโลคือเขา
อันนี้เอาบ่เนี่ย
คือเพิ่นว่าแต่เนี่ย
เอาไปนี่เนาะคุณอ่ะหักออกแล้วดิดกึ่งดึงขึ้น
เอาไว้หันละ
ปาด
เอาฝนหน่อย
ฝนกะสิตกเพราะฝนบัดนี้เอาเก็บบักม่วงแข้งฝนก็ได้อพี่น้องเด้อ
ฝนลิ้นแล้วแล้วแล้ว ใครสนใจสั่งได้เลย
อุ้ยเบิ่ง
อื้อสะอ่อน
ผู้ใดสนใจสั่งได้เด้อบัดนี้
คุณน่ะ
ยายผ้าถามอยู่บักม่วง
สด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  สดสดเลยพี่น้องฝ้าวเก็บกันเด้อฝนสิมา
ฝนกระตกบานนี่อากาศดีมาก
เบิ่งงานนี่ เบิ่งงานนี่
ป๊า ด
เอาหักเลยเนาะนี่ปงยอดไม้อยูมันบ่แม่
อืม
เออ
อื
หักโลด
เอ้
อ
ยสามสามอันเด้เนี่ย
ถามพวง
สามพวง อันนี้ดอกมันเองเหรอ
ป๊าดพุ่นพุ่นนะแม่นพุ่นบ่แม่ว่า อันนั้นจ้องไว้ซื่อๆ
แม่น
นี
เด้นั่น
่ เริ่มได้มาแล้วเรื่อย
ป๊า
เอาคือบ่หักเออ
ด
ให้มันเป็นพวงโลดหักทั้งเทิง
ๆเอ
เอ
อื้
อ
ยเป็นแต่ซื้อมาปลูกตัวเนี่ย ออกงานนี่
แม่ว่าเอามา
อุ้ยโอ้
โอ
ปลูก
ยอดหัก
้
เอามาปลูกอีกสามต้นแม่ว่าป๊า
ยอดหัก ป๊า
ด
ดผู้ใดสิกินซอยขนมมั้ง
มันพอ พอดีกิน ได้ขายวะเนาะนี่เนาะ
อุ้
ผู้ใดสิกินซอยขนมมาหักปลูกอีกสามต้น
ย
เอาก็ได้ขายตัวเห็นว่าโลละร้อยโลละแปดสิบพุ่นน่ะ
ปาด
มะม่วงเบา โอ้ยสะอ่อน
สดของแท
ส้ดๆจากต้นเลย
จักแม่นเพิ่นเก็บจังสี่บ่บ่พี่น้องเก็บเลยล่ะ
เออก็เก็บจังซี่ละ
บู๊
ปาดคือหอมแท้อืมโอ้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 สดสด
ยสะอ่อน
สิเอางาใดไว้ งาทั้งพุ่นก็ได้ดอก
อะ
นั่นน่ะเอา
งาไว้ค่ะ
ป
ทั้งถึงอ่ะ
พ่อตำ
าด
มันจะมีอยู่กลางๆนะตัวเห็นอยู่
เออ
มีหมดบ่ล่ะแม่บ่มีดอก
เอางานี่แล้วก็พ่อก็ได้โอ้คุณเอาไว้ถ้าพ่อตำ
พอแล้วไป
พ่อสิเที่ยวไปตำหวานหวาน
เอาไว้บ่งานเครื่องโอ้ยเที่ยนี่พันมันต้นน่ะ
เออเอาไปเลยละเออเอาเอางานอะไรไป
เดี๋ยวย่างอ้อมเบิ่งทางคุณดูล่ะมีอีกบ่ใจอ้อม
มีตัว
อ้อมพาพี่น้องไปเบิ่งดูทางคุณมีบ่
มันน้อยทางนี่ก็ยังว่ามันสิเป็นสองรุ่นหมดน่ะคุณน่ะ
นี่กำลัง นี่อะไรพ่อ โอ้ยมันเป็นตลอดเลยนะเนี่ย
อู้ ยดกขนาดน้อยๆก็เลย
เออ
น้อยๆก็ใหญ่แล้ว แม่มาเป็นดอก เอ้า
เอาคือดีแท้
เอาเรื่องอีหลาตัวนี้ฟ้าห้องก็เลย
อู้
อุ้ยดกคักพี่น้อง
ยบรรยากาศ
พวกนี้มันหน่อยหน่อยอันเอาเอาไว้ซะเนาะพุ่นน่ะ
ตากับกิโลเนี่ย จองเด้อจองเด้อผู้ใดอยากได้จองเด้อจ้าจองจองจอง
ปาดหลายโลอยู่เด้อนี่อันนี้เอา
พวกนี้เอาไว้รถ
เอาไว้อันนี้นะ
เอาไว้เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันสิง่ายไปนาอยู่
มันบ่ทันได้ใหญ่เอาไว้กินหมากสุกลองเบิง
เอาอะ อันนี้เป็นหมากเครื่องเดียวเด้อนี่พี่น้อง
ว้า
พ่อว่าเอาไว้กินหมากสุกลองเบิงนะแซ่บเลย่
อาค่ะพี่น้องเบิ่ง
อีกเครื่องหนึงเป็นเครื่องหนึงเอาคือดีแต่ว่า
สดสดๆของแท้เอ้ยคลิปนี้ไปซ้ำนี้ก็ได้อพี่น้องลมแห้งแล้วสิเข้าบ้านแล้วฝนกะสิตก
ฝนสิตก